สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกกรกฎาคมนะคะ ชาวพิจิกจะมีดาวศุกร์ที่โคจรย้ายนะคะ ย้ายดีขึ้นเนื่องจากย้ายออกจากภพเรือนอรินะส่งผลกับเรื่องราวใดของชาวพิจิกในช่วงครึ่งแรกนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคม หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นชาวพิจิกก็สามารถรับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องดวงแบบไทยๆการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะเป็นช่วงวันที่2นะคะดาวศุกร์โคจรย้ายออกจากภพอริเข้าสู่การเล็งลัคนานะคะดาวศุกร์ตรงนี้นะคะก็จะมีกำลังเสถียรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลให้ในข้อที่1นะดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องของผู้อุปถัมภ์ของชาวพิจิกนะคะณช่วงครึ่งแรกกรกฎาคมนะถือว่าผู้อุปถัมภ์กลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญานะคะหรือคนสนับสนุนเบื้องหลังมีเยอะขึ้นนะจากเดิมที่เป็นอุปสรรคก่อเกิดความห่างหายนะคะหรือรู้สึกคนเกื้อหนุนไม่ค่อยมีนะทั้งเรื่องการงานการค้าชีวิตนะคะในช่วง2กรกฎาคมดาวศุกร์มีกำลังดีขึ้นนะส่งผลให้ชาวพิจิกมีตัวช่วยเกิดขึ้นนะคะ เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะเป็นจังหวะที่เล็งลัคนาตรงนี้ก็มีมาตรฐานเป็นเกษตรและพินทุบาทนะคะก็คือการมีคนรักคนชอบนะแล้วก็จะมีทั้งเรื่องราวเชิงปรึกษาหารือนะคะมีคนมาขอพึ่งพาอาศัยนอกจากนี้ในเชิงความรักการคบหาช่วงนี้ก็เป็นได้ที่มันจะเป็นเชิงเสน่ห์แบบแปลกๆนะคะมักชักนำคนมาแต่ก็เป็นภาระเราด้วยนะหรือว่าการงานประเภทให้บริการนะคะงานที่ปรึกษาต่างๆจะมีมากนะเนื่องจากคนเขานึกถึงเรานะคะเรียกใช้เรียกหาหรืออยากให้เราช่วยเหลือเกื้อกูลนะเรียกว่าก็เหมาะกับงานบางประเภทบางอาชีพนะคะในขณะเดียวกันหากเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั่วๆไปช่วงนี้ชาวพิจิกต้องระวังเชิงคนเข้ามาหาผลประโยชน์นะคะคนหวังพึ่งพาหรือว่ามีคนมาหยิบยืมเงินขอความช่วยเหลือต่างๆช่วงนี้เป็นได้นะเนื่องจากดาวมีความเป็นพินทุบาทอยู่ด้วยนะคะเป็นจังหวะเดียวกับที่ดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นราชาโชคในภพมรณะเป็นคู่มิตรกับดาวการเงินของชาวพิจิกจังหวะนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเชิงการเงินการทองนะที่ได้มาเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกโดยเฉพาะเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะเป็นช่วงที่เงินประเภทครบวาระเงินเก่าเงินเดิมที่มีจังหวะเบิกในช่วงนี้พอดีนะมีแนวโน้มได้รับเงินจากความสามารถเก่าๆนะคะ มีโชคทางการงานแปลกๆได้นะโดยเฉพาะอะไรที่เป็นเรื่องในอดีตนะบางทีเป็นผลงานเก่างานเดิมนะคะสิ่งที่ทำไว้ในอดีตอยู่ๆมันเกิดมีราคามีมูลค่าหรือเอามาใช้หากินต่อยอดได้รวมไปถึงเรื่องของดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคในภพมรณะนะคะช่วงนี้จะทำให้ชาวพิจิกมีโชคลาภเกิดขึ้นเชิงการเงินได้นะไม่ว่าเงินแปลกๆนะคะแต่ก็มักมาพร้อมกับเรื่องของการได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากดาวการเงินช่วงนี้ก็เป็น พินทุบาทอีกดวงหนึ่งนะก็ทำให้ชาวพิจิกได้รับเงินก็มักจะถูกหักเปอร์เซ็นต์เยอะนะคะ จะค้าขายหรือติดต่อใดๆมักมีคนมาต่อรองนะเรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรมันได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะมีคนจ้องเอาเปรียบนะหรือว่าจะติดต่อการงานการค้าใดๆในช่วงนี้จะมีเหตุลดทอนมีเหตุพร่องไปบ้างนะหรือมันต้องหาเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆเนื่องจากมันจะมีสภาวะถูกเสียเปรียบเชิงการเงินได้นะคะ เรื่องเงินทองนะคะในเดือนนี้ถือว่ามีราชาโชคมาสัมพันธ์นะบางทีก็จะมีเงินแปลกๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจหน้าที่การงานที่มาไวไปไวนะคะเรื่องของรายจ่ายของชาวพิจิกก็จะเกี่ยวข้องก็คือหามาได้ก็มักมีคนมาเบียดบังนะเช่นมีภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะคะรับซ้ายจ่ายขวาหรือบางท่านเป็นเชิงคนมาพึ่งพาอาศัยหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะหรือชาวพิจิกมักมีภาระผูกพันเชิงจิตใจช่วงนี้ก็ทำให้เงินทองมีรับผลหามาได้ก็มักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของสิ่งอื่นๆนะคะในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวคู่49นะคะอยู่ในภพสุภะนะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ติดต่อความก้าวหน้านะคะโดยดาวพุธก็เป็นทั้งเรื่องลาภผลด้วยชาวพิจิกจึงมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่มักเกี่ยวข้องกับเรื่องวาทศิลป์นะคะการงานบางอย่างที่ต้องพูดจานะคะหรืออ่านเขียนต่างๆโดยชาวพิจิกก็จะหาเงินจากสิ่งเหล่านี้ได้ดีอยู่นะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนสุภะก็กระตุ้นเชิงความคิดนะช่วงนี้จะมีไอเดียความคิดแปลกใหม่เกิดขึ้นนะเช่นอยากจะหยิบจับทำขยับขยายนะคะหรือไอเดียในเชิงการงาน ใครที่ทำ เรื่องสร้างสรรค์ออกแบบช่วงนี้ก็ถือว่าจะโดดเด่นขึ้นมานะคะอย่างไรก็ตามก็กระตุ้นให้เราคิดเยอะคิดมากฟุ้งซ่านได้นะในขณะที่บางท่านหากศึกษาฝึกจิตฝึกใจในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะมีการพัฒนาทางจิตใจดีขึ้นนะหากอยู่ในช่วงฝึกฝนเรื่องเหล่านี้นะคะอย่างไรก็ตามหากเป็นทั่วๆไปนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการฝึกจิตฝึกใจก็ทำให้เรามีความคิดสับสนวกวนง่ายหรือบางทีเป็นเรื่องคิดมากคิดเยอะคิดในสิ่งที่มาไม่ถึงนะคะ ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะทำให้ชาวพิจิกมีลักษณะการเดินทางในช่วงนี้ได้เช่นกันเช่นการเดินทางระยะสั้น เที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อทำธุระนะคะการเดินทางท่องเที่ยวนะเช่นการเปิดหูเปิดตาหรือมันเป็นเรื่องระหว่างทางเช่นเดินทางไปทำงานก็พบเห็นวิวทิวทัศน์ใหม่ๆส่งผลให้ชาวพิจิกมีจังหวะเปิดหูเปิดตานะคะเปลี่ยนแปลงไอเดียความคิดเนื่องมาจากเราเปลี่ยนประสบการณ์เปลี่ยนสถานที่นะเรียกว่าการเปลี่ยนบรรยากาศส่งผลกับเรื่องไอเดียความคิดของชาวพิจิกที่ทำให้บางอย่างก็คิดเรื่องใหม่ๆออกนะคะมีความคิดปลอดโปร่งมากขึ้นนะอันเนื่องมาจากการเดินทางเปิดหูเปิดตาได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นความเกี่ยวข้องกับดาวประจำตัวของชาวพิจิกก็คือดาวอังคารนะคะยังคงได้คู่ธาตุกับราหูในเรื่องพันธุนะดังนั้นชาวพิจิกมีความหมายเชิงสัมพันธ์ในเชิงบวกได้เกี่ยวข้องกับการใช้บ้านใช้รถทำมากินนะคะช่วงนี้ก็จะ คืบหน้าเป็นพิเศษนะบางท่านก็ใช้เงินใช้ทองไปกับการปรับปรุงตกแต่งเพื่ออยู่อาศัยเพื่อหากินเพื่อหาผลประโยชน์โดยเฉพาะเชิงสินทรัพย์นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวภารกิจของชาวพิจิกมันก็เกี่ยวสัมพันธ์กับทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะแบกรับภาระสองส่วนนะคะหรือว่าบางท่านก็คือตัวไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวนะแต่จะมีภาระเกี่ยวข้องติดต่อกันเรื่องคนในครัวเรือนอยู่นะเนื่องจากดาวคู่นี้จะทำให้ชาวพิจิกหนีไม่พ้นเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวในช่วงนี้นะคะอย่างไรก็ตามดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะช่วงนี้อยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ที่เรียกว่าเป็นคู่ศัตรูเหมือนกันนะทำให้ชาวพิจิกนะคะก็มีสภาวะเรื่องบางอย่างที่ เป็นการแบกรับที่เราไม่ได้อยากทำนะก็มอบหมายมาก็ได้เรื่องอยู่ดีๆเป็นภาระครอบครัวนะคะภารกิจต่างๆที่ต้อง รับผิดชอบเชิงส่งเสียดูแลนะก็เป็นความจำเป็นที่ไม่มีใครทำทำให้ชาวพิจิกก็ต้องรับบทบาทนี้ไปนะคะเป็นการงานบางอย่างที่ไม่ค่อยถนัดนะหรือกำลังฝึกหัดเรื่องราวใหม่ๆหรือการงานไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจก็ได้นะเรียกว่าชาวพิจิกก็จะมีสภาวะอุปสรรคปะปนอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องงานนะคะสำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะชาวพิจิกในช่วงครึ่งแรกนี้นะคะดาวไปอยู่ในภพเรือนมรณะถึง2ดวงนะก็จะเป็นเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวข้องเยอะขึ้นบางท่านเป็นเชิงดูแลเอาใจใส่ตนเองนะคะระมัดระวังบุตรหลานนะคะสัตว์เลี้ยงสิ่งที่เราเป็นห่วงเป็นใยมีเรื่องราวกับสุขภาพนะให้เราไปเกี่ยวข้องนะบางทีก็เป็นเรื่องเจ็บป่วยดูแลความเป็นอยู่ต่างๆก็ได้นะคะเป็นช่วงที่ตัวตนนะคะสัมพันธ์กับราหูดาวธาตุลมรวดเร็วว่องไวนะคะระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะโดยเฉพาะเรื่องฟืนไฟในบ้านเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการขับรถขับราก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวพิจิกนะคะถือว่าก็จะเป็นสภาวะนะบางเรื่องดีบางเรื่องก็ต้องระวังอย่างที่บอกนะคะในขณะที่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารจะเปลี่ยนบทบาทนะคะเป็นมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรนะคะโดยมหาจักรก็คือเหนื่อยขึ้นยากขึ้นหลายสิ่งต้องแอคทีฟมากขึ้นนะคะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะดังนั้นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเด่นชัดในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะที่จะมีเหตุให้ชาวพิจิกลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งมากขึ้นนะคะสภาพแวดล้อมแดงเดือดนะหรือว่าต้องทุ่มเทใส่ใจกับอะไรบางอย่างอย่างจริงจังนะเนื่องจากดาวประจำตัวได้กำลังมาตรฐานที่โลดโผนไม่ธรรมดานะคะโดยในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะถือว่าทุกราศีนะจะได้มาตรฐานมหาจักรจากดาวทั้ง2ดวงนี้นะคะส่งผลหลายเรื่องของทั้ง12ราศีนะมันจะมีความแอคทีฟมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกนะคะเราพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ